นุ่มนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จัดโต๊ะมีทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นเลยค่ะ จะมาทำหมูแดดเดียวนะคะ วิธีหมักของแหม่มจะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ แล้วก็ เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือป่นไปด้วยนะคะ นิดหน่อย พริกไทยค่ะ ถ้ามีผงกระเทียมก็ใส่ผงกระเทียมเข้าไปได้นะคะ แต่วันนี้ผงกระเทียมของแหม่มหมดนะคะ แล้วก็ใส่ผงให้รู้สึกดีนะคะ เข้าไปค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเพื่อนก็ใช้มือนะคะ นวดนะคะ จนซอสทั้งหมดเนี่ยนะคะ เข้าไปในหมูนะคะ จนน้ำซอสทั้งหมดเนี่ยแห้งนะคะ ตอนนี้ยังเปียกอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ บีบๆนวดๆจนซอสแห้งแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาหมูไปตากแดดกัน แม่แหม่มเอาที่ตากเนี่ยไว้ นู่นละ ไว้ข้างหน้าละ นี่ค่ะ แม่แหม่มก็เก็บมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเอาไปตากค่ะ ตากแค่หนึ่งวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงทอดเลยค่ะ แค่ค่ะ หมูแดดเดียวก็จะต้องแบบ เป็นหมูติดมันหน่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าติดมันเนาะ จิ้มกับข้าวเหนียวจะอร่อยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆได้แล้วค่ะนี่ สีกำลังดีค่ะ สีแบบนี้ไม่แข็งนะ ข้างข้างในจะเนื้อจะนุ่มนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ โอ้สีประมาณนี้ โอเคแน่ เดี๋ยวตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆใส่ถาดนะคะ ลองใบตองแบบนี้เพิ่มความน่าอร่อยไปอีกค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จัดโต๊ะมีทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นเลยค่ะ มีส้มตำไทยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หมูแดดเดียวที่เราทำกันนะคะ หมูโชงอ่ะ แล้วก็มีราเมงนะคะ ของแม่แหม่มมีนี่ค่ะ ขนมจีนนะคะ มีน้ำเงี้ยวค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้กำลังเวฟข้าวเหนียวอยู่นะคะ เดี๋ยวมากินกันค่ะ
うん。
お茶と飴いいと思ったんだけどな。
เอาข้าวเหนียว
ソムタムいただきます。
เอาดูข้าวเหนียวเนี่ยไว้กินกับหมู
うん。じゃあ、เอาข้าวเนี่ยอ่ะร้อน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 
うん。
มันจะร้อนดิลูก
パパ、このお肉半分に切ってくれない？切れない。
うん。
เหรอหนูจะเอานี่เหรอลูก
うん。
うん。
หนูแม่กินหมูทอดแล้วนะนะลูก หมูแดดเดียวนะ
うんうんうん。考えのホテル。うん。
きれいに切ってくれない？
อันนี้แม่เอากรรไกรมาให้
うん。
うん。
มา เอาวาง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก่อน
だったパパパね、上手。
ไม่ถนัดหรอก เดี๋ยวแม่ตักให้ แล้วทำไมกิน กินหมูผสมกับราเมงอย่างนี้แล้วอ่ะ เอ้ย
うん。
ทำไมกินผสมกันอย่างนี้แล้ว
อร่อยดีไหม
うん。
กินมันกินน้อยหน่อย
โอเค、あのな。
อืม
อร่อยหนูอร่อยก็ไม่งาม
เออ อร่อยก็กินไปลูก
อืมอืม
เดี๋ยวแม่จะกินขนมจีนน้ำเงี้ยว
อืมอืม
อืม
อืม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 
นี่ค่ะ เห็นไหมใส่ดอกงิ้วเยอะๆเลยค่ะ สูตรมีวิธีเอ่อสูตรวิธีทำมีให้นะคะนี่
น่ากินอ่ะ
ผักกาดดองหมดแล้ว แม่แหม่มทำวันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ ผักกาดดองหมดแล้ว
มีอะไรให้ดูนะ มีอะไรให้ดูอ่ะแม่
อะไรเหรอลูก
อ่า
อืมโชว์กินผักอีกแล้ว
うん。
กินกินเก่งจังเลยเนี่ย
อืม
อืมแม่มาแล้ว แม่มาแล้วค่ะ
อืมอืม
กินข้าว
うん。
อืม不用不要。
ไม่ไม่แกล้งแม่โนอา
いや、なんか遊ばないの食べて。
อืม
ไม่เอาลูก ชอบมาจับนมแม่ค่ะโนอาเนี่ย โตแล้วไม่จับไม่หอมแล้วลูกโตแล้วหนูอะ
อืม
うん。
สบายดีไง
ไม่จับนมแม่ทำไม
เพราะมันนุ่มแล้วก็สบายไง
อืม
ノアちゃん、パパは知ってます。
อืม
ノアちゃんはどうしてみんなが、やーってやった後に、
อืมทำไมทำแบบเนี้ย
その後やーなの、ノアちゃんは。
อื
うん。
知らない。
みんなと同じタイミングじゃなかったよ。
えー、うん、まあ、いっか。だからご飯食べようよ。
อืม
うんうん。
อืม
อร่อยไหม
อร่อยสิ ดอกงิ้วค่ะ แม่ตากที่ไทยแล้วก็ส่งมาให้
อืม
อืม
อื
อืม
うん。
ม
อืม ถ้าไม่ได้กินอาหารไทยนะ แม่แหม่มร้องไห้กลับไทยมานานแล้ว <laughs> ดีนะที่เรายังแบบ อืม มีอาหารไทยให้กิน นี่ เอหมูแดดเดียวเนี่ยค่ะ แม่แหม่มทำให้หนวเขากินติดกันมาสามวันแล้ว
อร่อย
อร่อยกินยัง
うん。
นัวเนี่ยอร่อยเกินไปอ่ะ
อืม อืม
うん。
นัวนี้อร่อยเกินไปอ่ะเอาข้าวเหนียวด้วย
อืม
うん。
ご飯がプチプチ。
うん。
うん。
น่าชอบกินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนค่ะอันเนี้ย กินมาสามวันติดละ
อร่อยไง
อืม
うん。
แรกแรก
อยากกินกับข้าวเหนียว
แม่แต่จะกินเล็กๆค่ะ
นี่ไงชิ้นเล็กๆเนี่ย
อืมอ่า
กัดไหวไหม
เก่าหวานเนาะก็อร่อยนิดหน่อยอ่ะ
อืม
うん。
อืมอืม
แม่ชอบแบบนี้
อืม อืม
อืม คนญี่ปุ่นเขาไม่มีอย่างนี้นะคะ แบบเอาเนื้อสดไปตากอะไรเงี้ย
うん。
ไม่มีคนละอย่างนะคนญี่ปุ่นชอบกินนุ่มๆ อืมอะไรลูก
ทำไมชอบกินนุ่มๆอ่ะ
อืม
อืม
มีบ้านเมืองไทยเอาไปตาก
อืม
อืม
ก็อยากเคยกินเหรอก็เลยชอบ
อืม
ถ้าปลามีเจอ
うん。
อืม
โชว์ใจ
อืม
อ่ะติดคอนิดหน่อย
ああ、美味しい。
ติดคออ่ะ
ああ。
อืม ติดคอ
おいしいよこれマジで
อืม
マジでおいしいね。うん。
อืม
うん。うまい。食べなちゃん、あの。
食べる。
เพราะพี่จิ
うん。
เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
จัดจัดให้หน่อย
อ่ะ กันไกล เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใช้
จานว่ากับมาเตี๋ยว
ใช้เส้นนี่นี่ของญี่ปุ่น เส้นโซเมงแห้งค่ะ แล้วเอามาต้มเนี่ย จะกลายเป็นอย่างนี้ พี่จี
อืม
ประตูเปิดตรงนี้ก็ออกตรงนี้สิลูก ไปออกตรงนั้น
อ่า
อืม พี่จีออกตรงนี้สิลูก พี่จีกลัวแมลงวันค่ะ
อืมวิจิทำไมกลัวแมลงเนาะ
อืม
หนูยังไม่กลัวแมลงอ่ะ
อืมไม่เอา
อืมอืม
กลัวไหมอะลูกหืมจะไปไหนอะลูกหืม
อืมแน่ใจขอขอขอ
เออหนูกินน้ำกับพ่อหน่อยกินตำไทยมันต้องมีโค้ก
うん。
อืม
อร่อย
うん。
ผมหลุดแล้วเนี่ย
อืม
うん、食べてなってほら。
แม่จ๋
うん。
ไม่เอาลูกกินเลย
า อาริกาโตปะปา
食べてよ。
食べるよもちろん。ラーメンも食べよ
อืม ที่หนอตีกลองที่โรงเรียนซ้อมนานไหม
う。なの
นานเหรอ อืม
เงินชูนะมาแล้วไง
ก็เลยจำได้อะ
ตันตาตาตาตันตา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 ตัน
ทำยังไงนะทำให้แม่ดูดิ
ตัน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 
先生が教えてくれたの？
そうそう、いつもやってるんだよ。いつも通り。
คนที่ตีกลองใหญ่อ่ะเก่งเนาะ
うん。
うん。
โหหนักนะน่ะ
のちゃんやらなかったの？大きいの。
เขาต้องเลือกคนตัวใหญ่ที่สุดทำกลองใหญ่อ่ะ
やらないよ。うん。หนูก็ตัวใหญ่สิ
อืม มันหนักไงเขาเลยต้องให้ผู้ชายทำ
のちゃん、あの、お笛吹くの人やりたくなかったの？ピッ。
え
お笛が吹く人、ピッてやって。
ピ
うん。
あれか。ねスイートピーの時に終わる時に空にタッチできなかったらどうする？派遣ちゃすじゃ。
そうなの？
うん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 。水飴好きなんだよね、水飴。
うん。
うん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 。
แม่ไปหาหนูที่โรงเรียนหนูเห็นแม่ไหม
เห็นแม่นะ
ตอนแรกไม่เห็นพ่อ
ใช่
อิ่มแล้วนะ
แล้วก็ตอนทำกับกินว่าเห็นพ่อแล้วว่าดมไปอ่ะ
ปวดมันไม่สบายอะครับปอ
อืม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 โอ้
เดี๋ยวเรามากันนะมา
โอ้ดูนี่ค่ะ กินข้าวเสร็จก็มากินน้องอาจ๋าของเล่นทั้งหมดเก็บได้แล้วลูกให้เรียบร้อยเลยนะอ่ะสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ